สวัสดีครับพี่น้องของพกพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญาพนมนามบุตรครับผม นี่ก็เดินทางครับผมเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ที่ลงไปจังหวัดตาก แล้วก็จะไปมหาสารคามครับผม เอาบรรยากาศสองข้างทางพี่น้องเบิ่งครับผม อาจสิสั่นนี่แหละ พี่น้องเอ้ยสั่นเพราะว่า ขาจับโทรศัพท์เพิ่น ปรับบ่ได้เนาะ ครับบรรยากาศสองข้างทางครับพี่น้อง อากาศสองข้างทางของเฮานี่แหละครับ กำลังขึ้นดอยขุนตาลครับพี่น้อง ขึ้นดอยขุนตาลเชื่อมระหว่าง ลำพูนกับลำปางครับ ความงดงาม ตาม บรรยากาศสองข้างทางครับผม ภาคเหนือนี่โอ้งามเลยครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาเที่ยวกับติดใจกันทุกคนเนาะ ยามหนาวแห้งคักแล้วครับพี่น้องหมอกลงจางๆบรรยากาศได้การครับ กำลังเดินทางกลับครับพี่น้องโอ้ สองข้างทางก็เต็มไปด้วย ไม้สักครับพี่น้อง ต้นสัก เต็มไปด้วยต้นสักแล้วก็ไม้เบญจพรรณต่างๆเนาะอุดมสมบูรณ์ครับ ป่าไม้ยังคงเขียวขจีอยู่คือเก่าครับพี่น้อง เรารักโลกโลกรักเรา ตลาดข้างทางครับผม อำเภอแม่ทา ตลาดครับ ของฝากของต้อนเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเขาครับ ตรงนี้ขึ้นเขา <coughs> ก็ชะลอชะลอกันไป ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปเด้อ